โอ้โหหมุนโคตรเก่งเอ้ยไอ้นี่มันยังไม่พอต้มสิปล่อยแตกไปทุกแถวเลยเอาไปให้หมดฉันยกให้เอาไปให้หมดเลยฉันยกให้ฉันเลิกเล่นแล้วเกมเนี้ย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants versus Zombies สอง หลังจากพักไปวันหนึ่งคือว่าทำไม่ทันนะนะเอาละวันนี้นะคะมาด้วยพลังเต็มเปี่ยมนะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ Plants versus Zombies สอง ก่อนนะคะของวันเรายังคงอยู่ในด่านกังฟูเวอร์ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มาต่อที่ด่านที่เก้านะคะมีคอมเมนต์บอกมาว่าไอตัวเนี้ยเนี่ยมันป้องกันตัวปรมาจารย์เอ่อกังฟูใช่ปะที่มันจะดึงที่มันจะดึงตัวนี้เห็นมีคนบางคนก็บอกว่าเป็นวาซาบิบางคนก็บอกว่าเป็นหัวไชเท้าปุ๊กดูยังไงสีนี้มันก็หัวไชเท้าอ่ะมันไม่ใช่วาซาบิวาซาบิมันจะเขียวๆหน่อยหรือมันเป็นวาซาบิวะคนจีนเขากินวาซาบิด้วยเหรอไม่น่านะน่าจะหัวไชเท้าแหละทุกคนเอาล่ะไปด่านที่เก้าไปกันเอาล่ะค่ะพอเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเดฟก็มาบอกเหมือนเดิมว่าโหดเหมือนเดิมนะจ้าทุกคนเอาล่ะต้นไม้ที่เราจะเอาไปนะคะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยด่านนี้เดี๋ยวนะรู้แล้วเมื่อกี้เดฟมันบอกอะไร <laughs> มันบอกว่าด่านนี้ไม่มีทานตะวันให้ห้ามปลูกทานตะวันให้เงินมา สามพัน อ๋อก็เป็นการแบบว่าทดลองจัดเรียงใช่ไหมอ่ะได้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 งั้นมาดูสิเราจะเอาเอาอันไหนดีน่าสนใจทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนะข้าวโพดก่อนข้าวโพดข้าวโพดสักสองแถวเดี๋ยวนะข้าวโพดสักสองแถวแล้วก็เอ่อตัวอันนี้ดีไหมไม่รู้อะลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวถอนได้ไหมวะเอาให้มันลึกกว่านี้นิดนึงแป๊บนึงให้มันลึกกว่านี้นิดนึงฮึบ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 ยังเหลือเงินอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราเอาใส่กระหล่ำไปแล้วกันโอเคยังมีตังเหลืออยู่อ่าตรงนี้นะคะใส่ใส่หัวไชเท้าไปเงินยังเหลืออยู่ปะเหลืออยู่เหรอเหลืออยู่ตั้งสามร้อยเอาไงดีอะทุกคนเอาไงดีเอาระเบิดไปไหมเออป้องกันป้องกันไว้ก่อนเออประมาณนี้สองร้อยห้าสิบเอาไปทำอะไรดีเอ่อเอ่อเก็บเอาไว้อย่างนั้นก่อนยังไม่ใช้ยังคิดไม่ออกอ่ะลองดูค่ะทุกคนลองไปดูค่ะ ตื่นเต้นจังเลยทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะดูสิว่าจะรอดไหม โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ มันเร่งความเร็วไม่ได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าต้องกดเร่งตรงไหน เฮ้ย ทำไมมี portal โผล่ขึ้นมา portal โผล่มาจากมิติอื่นเหรอ อ้าว portal หายว่ะ อะไรของมันวะเนี่ย อ้าว ท่านอาจารย์มา ข้าวโพดทำงานด่วน ข้าวโพดทำงานด่วน โอเค โอเค เฮ้ย ได้อยู่ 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 เราอยู่ได้เพราะข้าวโพดเลยนะเนี่ย ฮึบ นี่ เก็บเงินไปทีละนิดทีละนิด เร่งเวลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าทุกคนอยู่ด้วยกันกับปุ๊กนะ อ่ะ มา อ่ะ เร็ว เร็ว ฮึบ ฮึบ นี่ฉันโดนหนามนี่มันถูกดึงไปอีกอันหนึ่งเหรอ นี่ไง มี portal ดึง อ๋อ มันดึงหนามไปทุกคน แต่มันดึงไอตัวหลังจากตัวนี้ไปไม่ได้ ไอตัว portal ไอตัวนี้มันขวางเอาไว้ เฮ้ย ก็โอเคอยู่ ดึงหนามก็ไม่เป็นไร โอเค ระวัง ระวังโดนเผาเด้อ ระวังโดนเผาเด้อ นั่นไง นั่นไง ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหนามไปแล้วมันไม่โดนเผา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นกระบองเพชรแล้วแบบมาเจอไฟอ่ะ มันก็จะโดนเผาไปทุกคน โอเค เท่ากับว่าพื้นตรงนี้แตกไปหนึ่ง ไม่เป็นไร เราใส่ จะเอาสวยงามปะแม่อะ เอา เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่า เออ อ่ะ เรียบร้อย ชนะแล้วใช่ไหม นี่ ใส่ตรงพื้นด้วย เออ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ชนะแล้วค่ะ อ้าว โอ๊ย นึกว่าชนะแล้ว ยังไม่จบ เอามา มา มา ได้อยู่ ยังได้อยู่ ฮึบ ฮึบ โอเค ถือว่าผ่านนะคะ ด่านนี้นะคะ ตอนนี้เหลือตัวนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เอาวางไว้ตรงพื้นดิ เออ <laughs> โอเค ผ่านแล้วค่ะ ไป ไปด่านต่อไปกัน ต่อไปไปด่านที่สิบค่ะ ด่านนี้ดูซิมีซอมบี้ตัวใหม่มาไหม เออ มีซอมบี้ถือเหล้า เขาเรียกว่าซอมบี้หมัดเมาใช่ไหมตัวเนี้ย <laughs> ถือเหล้าหมัดเมา ด่านนี้ใช้ทานตะวันได้ด้วยล่ะทุกคน เอาอะไรไปดีอะ อ่ะ เอาไปประมาณนี้นะคะ ไป ไปกัน มีพื้นตรงนี้สำหรับให้เราได้ plant food ใช่ป่ะ งั้นเราก็เอาทานตะวันปลูกตรงนี้เลย เออ น่าจะโอเค รอแป๊บนะคะ เอ้ย อ้าว ทำไมมันเป็นงี้วะ เอาทุกคนทำไมภาพเป็นอย่างงี้วะดวงอาทิตย์ทำไมมันมันเปลี่ยนไปทำไมเล่นแล้วมันบั๊กยังไงก็ไม่รู้เอ่ออ่ะเอาตัวนี้จัดการตรงนี้ก่อนอ่ะทุกคนมันบั๊กอ่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรบั๊กก็บั๊กไปฮึบฮึบแล้วก็หลังจากนั้นอันนี้ใส่นี่ฮึบโอเคฮึบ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 ตรงนี้ใส่นี่ฮึบฮึบเราจะค่อยๆใส่ข้าวโพดก่อนหลังจากนั้นเราก็จะใส่กะหล่ำโอเคทานตะวันสักสองอันไหมโอเคอยู่โอเคอยู่เอ่อแล้วก็อันนี้กะหล่ำอาจจะดูแปลกๆไปไม่เป็นไรนะทุกคนโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหนามมาใส่ตรงนี้ฮึบอะไรอ่ะมันถืออะไรมาเนี่ยถืออะไรมาก็ไม่รู้อะทุกคนน่ากลัวมากเลยฉันเอาระเบิดดักพื้นรอไว้ก่อนดีกว่าโอเคแล้วก็ฮึบเดี๋ยวตังไม่มีโอเคมาทำไมมันโหดจังเว้ยทำไมมันโหดจังเว้ยโอเคได้อยู่อะได้อยู่ปะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวใส่ข้าวโพดไปใส่ข้าวโพดไปให้หมดเลยโอเคใส่พื้นเข้าไปโอเคมันค่อยๆมาแล้วก็ใส่พื้นหนามเข้าไปเดี๋ยวอาจจะเล่นจบแล้วอาจจะ restart ใหม่วะเพราะว่ามันดูเหมือนมัน bug ๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคนโอเคตรงนี้ใส่ใส่ข้าวโพดอีกรอบหนึ่งดีไหมเออทำให้มันเดินแทบไม่ได้เลยนะจะให้ไม่ให้มันขยับเลยฮึบแต่ตรงนี้รำคาญตรงนี้มากเลยทุกคนโดนดึงไปแล้วเนี่ยโอเคโอเคได้อยู่เอ่อไม่เป็นไรไว้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวถอนตรงนี้ออกฮึบฮึบอ่ะใส่พลังนะคะพลังข้าวโพดนะคะใส่ไปรอบนึงก่อนหลังจากนั้นก็ใส่พลังกระหล่ำอีกรอบนึงนะคะตอนจบฮึบแล้วก็ใส่พลังกระหล่ำอีกรอบนึงตอนจบฮึบเรียบร้อยค่ะจบแล้วเดี๋ยวขอ restart แป๊บนึงดูซิว่าอ่าดวงอาทิตย์ที่มัน bug นี่มันจะหายไปหรือเปล่านะแป๊บนึงนะโอเคปุ๊กลอง restart แล้วนะคะเรามาลองเล่นด่านที่สิบเอ็ดกันต่อดูค่ะด่านนี้ก็ตั้งโต๊ะเหมือนเดิมมีตรงนี้เพิ่มขึ้นยิ่งให้ตัวนี้มาเยอะขึ้นก็ดีกับเราใช่ไหมดูซิด่านนี้มีเอ่อตัวตัวอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเอาเดี๋ยวไม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งเหรอใส่พานเหรอ สายพานก็น้ำเต้าสิจ๊ะ น้ำเต้า โอเค ไหน จะมาฝั่งไหน มาฝั่งนี้เหรอ เออ หยิบผิด หยิบผัด หยิบผิดอัน อันนี้นะ ฮึบ ปึ๊บ ใจเย็นๆ โอเค โต๊ะแตกพอดีเลย ทันทันทันเวลา แล้วก็เอาอันนี้ใส่ตรงนี้ โอเค จะได้ balance balance ฮึบ นี่ใส่ตรงนี้ กันน้ำเต้าไว้ น้ำเต้าใช้พลัง กะว่าจะรอให้ซอมบี้มาก่อน แต่ว่าขี้เกียจรอละ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไร มันคือลูกพับเหรอ มันคืออะไรวะ เอ้า ยังไม่ทันดูเลยว่ามันคืออะไร น้ำเต้า ฟืบ น้ำเต้า ฟืบ โอเค ได้ได้อยู่ น้ำเต้า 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 ทันไหม ทันไหม โอ้ย ไอ้หนุ่มมันเมา มันเมาแล้ว มันเมาแล้ว อ๋อ มัน มันมาพอดี ไอ้ ไอ้ตัวนี้คืออะไรวะ ไอ้ตัวนี้คืออะไร ไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง ลองไว้ข้างหลังดู ฮึบ เฮ้ย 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 ไอ้ถือค้อนมันโกรธ มันโมโห ไอ้ตัวถือค้อนมันโมโห เฮ้ย มันจะทุบปะวะ เดี๋ยวใส่ ใส่ ใส่ ใส่ไอ้นี่ดีกว่า โอเค แถวนี้โอเคแล้ว ฮึบ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวลองใส่แผ่นฟุตไก่ตัวนี้ไหม โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนกับมัน มันฟื้นพลังอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน เอ้ย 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 กด อุ้ย กด กดไม่ทัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับมัน มันเพิ่มพลัง อ๋อ หรือว่ามันจะสร้างเกาะไว้ให้ เดี๋ยวแป๊บนึง กิน ใช้ ใช้พลัง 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 โอเค เหมือนมันฮิวให้อะทุกคน เออ ดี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  อ่ะ ใช้พลัง ใช้พลัง เรียบร้อยค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค งั้นเอาอันนี้เรียงทีละอันเลย อ่ะ ใช้พลัง ใช้พลัง ตูม ใช้พลัง ตูม อันนี้แตกพอดีเหรอ อ่ะ ใช้พลังหมดทุกแถวเลย ฮึบ ฮึบ ผมจริงน่าจะให้มันใกล้กว่านี้ดูดิ แถวสองไม่โดนเลยอะทุกคน อะไรกันเนี่ย โอเค แถวนี้ แถวบนใช้พลัง ใช้พลัง ใช้พลัง พลังน้ำเต้าจริงๆเลยด่านเนี้ย โอเค อันนี้น่าจะถอน <laughs> วาง น่าจะวางผิด โอเค ได้อยู่ค่ะทุกคน ได้อยู่ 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ ฮึบ ฮึบ วางไว้อีกชั้นหนึ่ง วางไว้อีกชั้นหนึ่งทุกคน วางไว้อีกชั้นหนึ่ง ฮึบ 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 โอเค สองอัน สองอันก็ไม่สามารถทำลายไอตัวที่มันใส่หัวกาได้อะ ฮึบ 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 โอเค โอ้ เอาแล้วไง แถวนี้เอาแล้วไง โอ๊ย เดี๋ยวนะ ไอตัวเนี้ยมันติดไอนี่ทุกคน ไอตัวน้ำเต้ามันติดไอ มันยิงพลังออกไปไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ว่าแถวนี้ที่มันตายนะคะ มันไม่ใช่เพราะน้ำเต้านะ เพราะแตงโมไงทุกคน ฮึบ ฮึบ โอเค เนี่ยเนี่ยดูนะ ดูนะ เดี๋ยวจะยิงน้ำเต้าให้ดูนะ แล้วมันจะติดไอตัวหัวไชเท้าอะทุกคน ฟึบ อ้าว ที่อย่างนี้ไม่ติด อะไรของมันวะ อายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวติด เดี๋ยวไม่ติด โอเค ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ เพลงมันทำให้ฉันง่วงมากเลย อ่ะ เรียบร้อย หมดแล้วใช่ปะ รอบสุดท้ายค่ะ มา รอบสุดท้ายมา ฮึบ ฮึบ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กัน ใส่พลังกันนะคะ ฟืบ ใส่แถวที่แบบว่าเยอะสุดอะ แถวไหนเยอะอะ แถว แถวใส่หัว อ่า ใส่แถวนี้ก็ได้ แถวนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค ฮึบ ฮึบ อ้าว แถวบน แถวบนแย่แล้ว ฮึบ ฮึบ โอเค อ่ะ รอแตงโมมาจัดการค่ะ เฮ้ย หรือว่าเอาไอ้ตัวเนี้ยวางไว้ข้างหลังอะ อุ๊ย มันร้องไห้ด้วยทุกคน มันร้องไห้ด้วยทุกคน คือถ้าเกิดสมมติวางไว้ข้างหลัง วางไว้ข้างหลัง ฉันจะพูดอะไรฉันลืมแล้ว ฉันขอโทษ ฉันลืมไปแล้ว ฉันจะพูดอะไรเนี่ย ทำไมยังไม่ตายสักทีเนี่ย ก็วางไว้เยอะๆเลย วางไว้เยอะๆเลย อันใหม่ก็ไม่มีมาแล้วทุกคน โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ด่านนี้นะคะ เรียกว่าด่านน้ำเต้าเลย น้ำเต้าเป็นตัวทำ damage เลย เอ้ย ความจริงก็ไม่ได้ แตงโมก็เป็นตัวทำนะ ต่อไปเราไปด่านสิบสองกันค่ะ มาดูกันว่ามันมีอะไรโหด ยังไม่เคยเห็นการกันทั่วของด่านนี้เลย มันจะบอกตรงนี้เลยใช่ไหมว่าจะมีอะไรมาบ้าง ซอมบี้อะไรมาบ้างนะคะ ไอ้ตัวนี้เราเคยเห็นยังอะ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตัวหัวจุกเนี้ยเหมือนจะยังไม่เคยเห็นนะทุกคน เอาละค่ะด่านนี้นะคะ เราจะใส่ตัวข้าวโพดนะคะ เป็นตัวหยุดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกระบองเพชรเป็น damage ตรงพื้นนะคะ เอาตัวนี้บังด้วย โอเค ประมาณนั้น เราจะใช้ประมาณนี้แหละ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนแป๊บนึง ฟาร์มดวงอาทิตย์สักสองแถว ว่าแต่ ซอมบี้มันมาช้าเหมือนกันนะเนี่ย มันให้โอกาสเราแบบปลูกได้ถึงสี่ต้นก่อนอะ ไอ้นี่ถึงจะมา โอเค เอาข้าวโพดมาจัดการ มาจัดการไอ้นี่ไหม ข้าวโพดจัดการโต๊ะปะ เออ จัดการอยู่ โอ้โห หมุนโคตรเก่ง เอ้ย ไอ้นี่มันยังไม่พอเหรอ ตูมสิ โอ้โห หมุน หมุนอย่างเก่งอะ เฮ้ย ซอมบี้ควงว่ะ ของจริงว่ะ โอเค เดี๋ยวทานตะวัน เออ ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบซอมบี้อันนี้ ฉันชอบ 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 ฮึบ โอเค ใส่ทานตะวันไป มา มา สองตัวก็ไม่กลัวหรอก มา โอ้โห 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 เดินมาเป็นขบวนพาเหรดเลยนะ ฮึบ ตุ้มไป ฉันว่าฉันเริ่มกลัวๆหน่อยๆละทุกคน ฉันว่าฉันกลัวๆหน่อยๆละ แป๊บหนึ่งนะ ให้มันหยุด หยุดเวลาสักแป๊บหนึ่ง เอ่อ ฮึบ ให้มันหยุดเวลาสักแป๊บหนึ่ง โอเค ความจริงกะจะไม่ใส่กระหล่ำนี่หว่า ไม่เป็นไร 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวถอนกระหล่ำ เดี๋ยวถอนกระหล่ำ ฮึบ ฮึบ ถอนกระหล่ำ ถอนกระหล่ำ ฮึบ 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 ใส่ข้าวโพดสองอัน โอกาสติดมันจะได้เยอะๆ ระเบิดตรงนี้ โอเค เสียงแม่ง เสียงแม่งมา โอ้มีดึงด้วย เดี๋ยววางอันนี้ขวางก่อน เออ เอาเข้าไป แม่ง โอ้ยทุกคน ทุกคน แย่แล้วทุกคน ไปเราจำเป็นต้อง ต้องให้มันดึงไปก่อน เราจำเป็นต้องให้มันแตกไป ฮึบ ฮึบ ใส่นี่เข้าไป ใส่พื้นเข้าไป โอเค โอเค จะรอดหรือเปล่านี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างบนปล่อยแตกไป ไม่เป็นไร ข้างบนปล่อยแตกไป ไม่เป็นไร โอเค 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 โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็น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 ๆปล่อยแตกไปทุกแถวเลยทุกคน ปล่อยแตกไปทุกแถวเลย เอาไปให้หมด ฉันยกให้ เอาไปให้หมดเลย ฉันยกให้ ฉันเลิกเล่นแล้วเกมเนี้ย <laughs> ฉันพูดเล่นทุกคน ฉันพูดเล่น ฉันพูดเล่น เสียงมันปับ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  นี่ฉันเล่นอีคลิปอยู่เหรอ ไม่ใช่นี่นะ โอเค สองแถวล่างแตกได้ก็ให้มันแตกไป มันแตกได้ก็ให้มันแตกไป เรามาจัดการเรื่องสองแถวบนก่อนดีกว่า นี่มันมีเจ้ากังฟูเนี่ยมันกำลังจะแบบ ดูด โอ๊ยโดนไฟ โอเค สองแถวล่างปล่อยแตกไป อันนี้คือสุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะ โอเค โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย โอเคไหมเนี่ย ทุกคน เราต้องยื้อว่ะ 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 ฮึบ ไฟไม่มีแล้ว เอานี่ขวาง โอเค เอาละทุกคน ต้อง ต้องยื้อว่ะ เงินก็ไม่มีแล้ว <laughs> นี่ฉันเล่นด่านอะไรเนี่ย โอเค โอเค เหลือตัวเดียวใช่ปะเหลือตัวเดียว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ รอ รอข้าวโพด รอข้าวโพด เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้โห อันนี้แตกไหมโอ้ยนี่แตกไม่ครบว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค หวังว่าอันนี้มันจะแตกพร้อมกันนะ โอ้โห แล้วเวลามันกิน มันกินพร้อมกันสองอันเลยเหรอ โอเคนะพอเดินพร้อมๆกันสิ เดินพร้อมๆกัน เดินพร้อมๆกัน ตูม โอเค เฮ้ย โอ้ no ฉัน ฉัน สุดยอดมากด่านนี้ ฉันแทบจะขาดหายใจตาย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มันก็ขนาดนี้มันยังยากเลยทุกคน แล้วหลังจากนี้เราจะจัดการยังไง บางทีเราอาจจะต้องกลับไปเอาต้นไม้บางต้นใน Pirate หรือว่าในด่านก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีต้นไม้มาสู้กับไอ้พวกนี้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูคลิปต่อไป คลิปหน้าก็น่าจะเป็นอีกคลิปกันค่ะทุกคน ไป เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย